โอเคครับ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตั้ง WAMP Server เดี๋ยวมันทำความรู้จักก่อนนะครับว่า WAMP Server มันคืออะไรนะครับ WAMP Server อย่างที่กล่าวในขั้นต้นนะครับว่า Joomla ของเรามันจะต้องรัน พี เอช พี ได้ใช่ไหมครับ ต้องเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับนี้เราก็จะจำลองเครื่องของพวกเราเนี่ยเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะครับ อ่าให้มันรันสามารถรัน พี เอช พี ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาจะรวม Apache พี เอช พี MySQL ไว้ให้เราแล้วโอเคนะครับ เขาตั้งชื่อว่า WAMP Server W A M P Server W คือ Windows A คือ Apache M คือ MySQL P คือ พี เอช พี นะครับ ก็รวมไว้นะครับ อยู่ที่โฟลเดอร์ ที่เราได้ไปนะครับ อยู่ที่ Resource นะครับ Software WAMP Server เจอไหมครับ สำหรับคนที่มีโน้ตบุ๊กนะฮะต้องเช็คนิดนึงนะครับว่า เวอร์ชัน ระบบปฏิบัติการเราเวอร์ชันกี่บิตนะครับ เช็คได้ไหม วิธีการเช็คนะครับ คลิกคลิกขวานะครับคอมพิวเตอร์ คลิกขวาคอมพิวเตอร์แล้วเลือก property ดูนะฮะ โอเคนะเราเห็นว่า เครื่องเรากี่บิตนะครับของผมหกสิบสี่บิตนะฮะ โอเคนะเราก็เลือกเวอร์ชันที่ตรงกันนะครับสามสิบสองบิตหกสิบสี่บิต โอเคนะครับ เนื่องจากว่าการติดตั้ง WAMP Server เนี่ย ถ้าอย่างเครื่องมหาลัยนะจะเป็น สามสิบสองบิตใช่ไหมฮะ อืม เนื่องจากว่า WAMP Server เนี่ยมันต้องการ Visual C plus plus สองพันสิบ นะครับ เราจะต้องติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ นะฮะ Visual C Redistribution นะครับ เวอร์ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ก็คือ สามสิบสอง บิต โอเคนะครับ ติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคนะ ก็ไม่ยากครับกด I have read นะครับ ยอมรับข้อตกลง นะครับ next next yes yes โอเคโอเคนะครับ ก็จบแล้วนะฮะ ส่วน WAMP Server อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับลง WAMP Server นะครับ โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราจะติดตั้งไว้ที่ได D นะครับ ได D เพราะว่าอะไรครับเผื่อได C เราได้ format เครื่องหรืออะไรอย่างนี้เราก็สามารถที่จะ re โปรเจกต์เรากลับขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าโปรเจกต์เรามันอยู่ได D นะครับ ไม่ได้ format นะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนจาก C เป็น D นะครับ เป็น D อย่างนี้นะครับ D WAMP โอเคนะ D WAMP เสร็จแล้วก็ next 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 yes yes โอเคโอเคนะครับ ไปตาม step นะครับ เราก็จะ ได้นะครับ ถ้ามันมี firewall นะครับ ก็กดนะฮะ allow firewall นะครับ ให้มันผ่าน firewall ได้ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือ WAMP Server นะครับ W คือ Windows A คือ Apache M คือ MySQL P คือ พี เอช พี โอเคนะฮะ ถ้าเป็นของเครื่อง Mac ก็จะเป็น MAMP นะฮะ M M ก็ Mac นะฮะ MAMP นะถ้าเป็น Linux ก็ LAMP นะฮะ L เป็น Linux นะฮะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ติดตั้งยังครับ ติดตั้งยังครับ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีตัว W สีเขียวนะครับ อยู่ ที่ taskbar ข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมผมผมติดตั้งมาแล้วเดี๋ยวผมรันขึ้นมา โอเคนะครับ View Show Desktop Icon โอเค ของพวกเราสีเขียวยัง ถ้าอ่ายังติดตั้งอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอนิดนึง โอเคนะเนี่ยของผมสีเขียวแล้วเห็นไหม โอเคครับเดี๋ยว โอเคสำหรับคนที่เป็นสีแดงนะครับ ถ้ามี AppServ เนี่ยให้เอา AppServ ออกก่อนแล้วก็ให้ลง WAMP นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย สำหรับคนที่เป็นสีแดงนะครับ ให้เราคลิกที่ W สีแดงนะ เราจะ install service อยู่สอง service นะครับ อันแรกคือ Apache อันที่สองคือ MySQL นะครับ วิธีการลง service ก็มาที่ Apache นะครับ แล้วก็เลือก service แล้วก็ install service นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคนที่เป็นสีแดงนะ อ่า install service ของ Apache เสร็จแล้วนะครับ ก็มา install service ของ MySQL นะครับ มาที่ MySQL service แล้วก็ install service โอเคนะ ลง service สองอัน นะครับ ติดตั้ง service สองอัน ส่วนของ Apache เนี่ย ถ้าเรา install service เนี่ย มันจะมี อ่า อะไรนะ command prompt สีดำโผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็กด enter ไป โอเคนะ ลงสอง service มันก็ยังเป็นสีแดงอยู่นะ เราต้องคลิกแล้วเลือก start all service อีกทีหนึ่ง โอเคนะ start all service ทันไหม โอเคนะครับ เมื่อเราได้ตัว W สีเขียวแล้วนะครับ เราก็เห็นว่า Service Apache มันรันทำงานแล้ว Apache คือ Web Server มันทำงานแล้ว MySQL ก็จะเป็นตัวฐานข้อมูลก็ทำงานแล้ว ตอนนี้ก็ทั้งสองอย่างทำงานก็เราสามารถที่จะ ติดตั้ง Joomla ของเราได้ อ่า วิธีการเปิดดูว่ามันทำงานไม่ทำงานนะครับ ลองคลิกดูที่ localhost นะครับ W สีเขียวนะครับ แล้วก็เลือก localhost เราก็จะเห็นหน้าของ WAMP Server โผล่ขึ้นมานะฮะลักษณะนี้ โอเคนะครับ เราจะเห็นว่า Apache ตอนนี้เวอร์ชัน สองจุดสองจุดสองสอง นะครับ ตอนนี้เวอร์ชันของ WAMP Server อยู่ที่เวอร์ชัน สองจุดสอง นี้เป็น ฟรานฟรานซิสนะฮะ ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ ฝรั่งเศส คนฝรั่งเศสนะทำไว้ นะฮะ โอเคนะ พี เอช พี เวอร์ชัน ห้าจุดสามจุดหนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ extension ที่โหลดมาก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นส่วนเสริมของ พี เอช พี ที่ เขามี library ให้เราแล้ว เราแค่เรียกใช้งาน โอเคนะ เอ่อ MySQL ห้าจุดห้าจุดสองสี่ นะครับ ก็จะมีเครื่องมืออยู่ สอง อันนะฮะ พี เอช พี Info กับ พี เอช พี MyAdmin เดี๋ยวเราจะได้ใช้ พี เอช พี MyAdmin ต่อไป โอเคนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ Your Project ของเราจะมี รุ่นก่อนหน้าทำไว้ก่อนใช่ไหมครับ เป็นโฟลเดอร์สีเหลืองๆ มีไหม โอเคนะครับ นี่คือโปรเจกต์ของเราที่เราจะสร้างขึ้นใหม่ นะครับ โปรเจกต์ที่มีอยู่แล้วก็จะมีอยู่ในนี้ ส่วนโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นใหม่ฮะ เดี๋ยวมันจะมาโผล่ในนี้ โอเคนะครับ อ่า ส่วนด้านล่างก็เป็น alias นะฮะ โอเค นี่คือ WAMP Server เราทำงานแล้ว พร้อมที่จะติดตั้งและใช้งาน Joomla ต่อไปแล้ว โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการติดตั้ง WAMP Server นะครับ โอเคครับ